สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะใน episode ที่ 15 นะคะ ในตอนที่ชื่อว่าความจริงหลังเรียนจบนะคะ จากหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังของพี่ทอมธเนศลีลาภรณ์นะคะสำหรับบทนี้เพื่อนๆ ใครที่เรียนจบมหาวิทยาลัยบ้างแล้ว สำหรับคนที่เป็นนักศึกษานะคะ ถ้าได้มาฟังคลิปนี้หรือมารู้จักหนังสือเล่มนี้ก่อน บอกเลยว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่โชคดี และมีแต้มต่อมากกว่าเพื่อน แต่สำหรับคนที่จบนานแล้วทำงานแล้วนะคะ เหมือนนุ่นเองนะคะ มาอ่านบทนี้มีความรู้สึกเลยว่า อยากจะย้อนเวลากลับไปจริงๆ อยากจะรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะคะ เหมือนชื่อหนังสือเลย หลังจากที่เราเรียนจบนะคะ เพื่อนๆเคยคิดไว้ไหมคะ หรือว่าเคยมีความฝันไหมว่าอยากได้รายได้เดือนละเท่าไหร่ เคยตีมูลค่าของตัวเองไหมคะ เคยคิดราคาของตัวเองไหม นุ่นก็ไม่เคยคิดในจุดนี้นะ หลังจากที่เราเรียนมาเราใช้เวลาเรียนกี่ปีคะ เพื่อนๆใช้เวลาเหมือนนุ่นไหม ถ้าจบปริญญามันก็ประมาณ 20 ปีแล้วจริงไหมคะ โอ้โห 20 ปีถามว่า พ่อกับแม่เราอะส่งเราเรียน ทั้งหมด กี่บาท โอ้โห บอกเลยว่าถ้ารวมจริงๆอะไม่ต่ำกว่าล้าน2ล้านเลยจริงไหม ฉะนั้นวันนี้นะคะ เราเรียนมาหมดอะ หมดทั้งหมดอะเป็นหลักล้าน แต่พอจบมาปั๊บ ความจริงอะมันไม่ได้เหมือนความฝันไง ความจริงนะคะ มันสตาร์ทแค่หลักพัน บางคนก็หลักหมื่นอะทุกวันนี้ปริญญาตรีขั้นต่ำ 15,000 ใช่ไหมคะ โอ้โห เรียนมาตั้ง 20 ปี จ่ายไปเป็นหลักล้าน จบมาทำงานได้เดือนละ 15,000 โอ้โห แม่เจ้าอ่ะบางคนก็จะบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวเงินเดือนก็ขึ้นนะโอเคนะคะสำหรับเงินเดือนก็ขึ้นนะคะ อย่างนุ่นเองเคยทำงานประจำขึ้นปีละ 1,000 บาท อย่างสูงสุดเลยนะ ปีละ 1,000 บาท ฉะนั้นถ้านุ่นอยากได้นะคะ รายได้เดือนละ 30,000 สมมติว่าสตาร์ท 15,000 อยากได้ 30,000 คุณต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 10 ปีจริงไหม10 ปี 10 ปีสมมติว่าจบมาอายุ 21 22 23 บวกกับ 10 ปี 30 กว่าละ ถามว่าตอนอายุ 30 กว่ารายได้ 30,000 ช้าหรือเร็ว บางคนก็บอกว่ามันก็เร็วอะถ้าสมมติว่า พออายุ 30 ปีแล้วได้ 30,000 แสดงว่าตอนที่เกษียณอายุ 60 ก็มีโอกาสที่จะได้ 50,000 60,000 จริงไหมคะ แต่ความจริงเป็นแบบนั้นไหมอะ เชื่อไหมคะว่าความจริงอะ คำว่าช้าหรือเร็วเทียบกับอะไร ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่กำลังสบาย แสดงว่าในบ้านกำลังมีคนที่ลำบากอยู่จริงไหมคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ มีคนที่บ้านกำลังลำบาก มีคนที่บ้านกำลังเหนื่อย แสดงว่าเขากำลังทำให้ใครสักคนกำลังสบาย วันนี้มันจะดีไหม ที่เรานะคิดให้เยอะ คิดให้ลึก คำว่าช้าหรือเร็วอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของแต่ละคนทำเพื่ออะไร ทำเพื่อใคร ทันกับความสำเร็จที่เราต้องการหรือเปล่า ในตอนที่เราเป็นนักศึกษานะคะ ทั้งหมด 4 ปี เชื่อไหมคะว่าพี่ทอมนะคะก็ได้แนะนำเลยว่าใครที่เป็นนักศึกษาสามารถพัฒนาตัวเอง อย่าเรียนอย่างเดียว มีกิจกรรมร่วมด้วยจะดีมากๆนะคะ ให้เป็นคนที่ฝึกทักษะของตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องของการพูดคุยในที่ประชุม หรือการนำเสนอ หรือการคบเพื่อน หรือแม้แต่เรื่องของอย่าเรียนอย่างเดียวก็คือหาเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตด้วยนะคะ เหมือนนุ่นเลยสมัยนุ่นเรียนนะคะ นุ่นก็เอาของไปขาย เอาขนมไปขาย อย่างนี้คือเขาเรียกว่าหาประสบการณ์ชีวิต แล้วสิ่งสำคัญนะคะก็คือเรื่องของการสร้าง connection สำคัญมากๆ คนคนหนึ่งนะคะ อาจจะ เป็นสะพาน ทำให้เราได้เจอโอกาสดีๆในชีวิตก็ได้ connection สำคัญจริงๆ ฉะนั้นวันนี้นะคะ นุ่นอยากให้ไม่ว่าจะนักศึกษาหรือแม้แต่ท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้ เชื่อไหมคะว่ารู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังก็คือเราสามารถนะคะสร้าง connection ตัวเอง เพิ่มทักษะของตัวเองนะคะ แล้วนะคะ ทำงานให้มากกว่า 1 อย่าง เชื่อไหมว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีแต้มต่อในชีวิตได้เช่นกัน อย่ารอให้อยากทำหรืออยากประสบความสำเร็จในตอนที่ไม่มีแรง ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับบทนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะใน episode หน้านะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ กดไลค์แล้วก็ Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนที่เรารักได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ